มาแล้วครับ เราจะไปนั่ง รถไฟ เข้าไป สิบสองปันนากันครับ เจเมยครับ มาแล้วครับ รถไฟของเรา เราขบวนที่ห้าครับเดินเป็นนู่นเลยนะ ขบวนที่ห้า นี่คือบรรยากาศของสถานีรถไฟครับ นี่
放行李时请注意安全。
บรรยากาศ รถไฟครับจากบอหานไปสิบสองปันนาครับ
行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，避免滑落砸伤您或周围旅客。祝您旅途。
โอเค ถึงแล้วครับ นี่คือสถานีสิบสองปันนาครับ โอ้โหคนเยอะมาก ดูดิ โอ้โห โอ้โห